ดีทุกท่านครับวันนี้ช่อง Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาเยี่ยมชม ต้นพยุงนะครับ แล้วก็ต้นประดู่นะครับ ซึ่งมีการปลูกสลับกันนะครับ เป็นแถวเรียงหนึ่งนะครับ แล้วก็ ต้นไม้นะครับที่ปลูก2ชนิดนี้ตรงจุดนี้นะครับ ก็ มีอายุมากกว่า 30-40 ปีนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะพาทุกท่านมาดูนะครับ ก็คือว่า ระหว่างการปลูกสลับกันเนี่ยนะครับ มีต้นพยุงกับต้นประดู่นั้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นความแตกต่างระหว่างต้นไม้2ชนิดนี้ก็คือ ต้นพยุงเนี่ยนะครับ จะ มีลักษณะค่อนข้างไม่ตรงมากนะครับ แต่ถามว่าโตไหมโตมากนะครับ เพราะว่าอายุ หลาย สิบปีนะครับ แต่ว่า ต้นประดู่เนี่ยนะครับจะมีความตรงมากกว่านะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่า3ต้นนี้นะครับ นี่คือต้นประดู่นะครับ เนี่ยนะครับ3ต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ค่อนข้างตรงนะครับ แต่เมื่อมาดูต้นพยุงนะครับ พยุงเนี่ยนะครับจะมีกิ่งก้านสาขา นะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะและก็ไม่ตรงนะครับ นี่นะครับ จะดูลักษณะของ ต้นไม้แถวนี้จะสังเกตเห็นเลยนะครับ ถ้าเป็นต้นประดู่เนี่ยนะครับค่อนข้างตรง นะครับ แต่ถ้าเป็นต้นพยุงนะครับ แล้วก็ต้นมะค่าโมงนะครับ ที่มีการปลูกสลับกันเนี่ยจะไม่ค่อยตรงนะครับ นี่ จะเห็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ จะโค้งนะครับ งอลงไปนะครับ ลักษณะของการเลือกต้นไม้ที่จะปลูกนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ก็คือถ้าใครหลายคนนะครับที่คิดอยากจะปลูกต้นไม้นะครับ แล้วอยากจะมีอุโมงค์ต้นไม้นะครับ โดยที่ต้นไม้ที่ปลูกนะครับสองฝั่งทำเป็นอุโมงค์เนี่ยนะครับ ถ้าอยากให้ลำต้นตรงต้องเลือกนะครับ ไม้มาปลูกด้วยนะครับ แต่ตรงจุดนี้นะครับ ทำให้เราเห็นว่า เวลาที่เราเอาต้นไม้นะครับ คือต้นพยุงเนี่ยนะครับ มาปลูกกับไม้อื่นๆนะครับ เป็นแถวเนี่ยนะครับ ต้นไม้นะครับ ซึ่งมาปลูกในจุดนี้นะครับ เป็นแถว นอก นั่นหมายถึงว่ามีการปลูกแถวเดียวนะครับ ถ้าเอาไม้พยุงมาปลูก ใน เป็นแถวแบบนี้นะครับ แล้วก็อยู่ในแถว ขอบนอกสุดเนี่ยนะครับลำต้นจะไม่ตรงนะครับ ถึงแม้ว่าจะปลูกกับไม้ที่ลำต้นตรงเช่นประดู่หรือไม้สักอะไรก็ตามแต่นะครับจะไม่ค่อยตรง เนื่องจากว่า ไม้พยุงเนี่ยนะครับเวลาโตเนี่ยจะพยายาม นะ เจริญเติบโตนะครับแล้วก็ขยายกิ่งก้านสาขา นะครับออกไปหาแดดนะครับเพราะนั้นก็เลยทำให้ไม่ตรงนะครับ แต่ถามว่าเติบโตไหมก็เติบโตนะครับเพียงแต่ว่าจะไม่ตรงแค่นั้นเองนะครับเพราะนั้น หลายคนนะครับที่คิดอยากจะปลูกต้นไม้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากให้ต้นพยุงลำต้นตรงเนี่ยนะครับก็มีอยู่ 3วิธีการนะครับก็คือวิธีการแรกก็คือ อย่าเอาไม้พยุงปลูกไว้ขอบนอก นะครับ นี่คือวิธีการที่1นะครับวิธีการที่2ก็คือ เอาไม้พยุงนั้นปลูกไว้ในแถวขอบในนะครับ คือปลูกไว้แถวขอบในในกรณีที่มีหลายแถวก็คือแถวนอกเนี่ยนะครับควรจะมีไม้ที่เป็นไม้ ลำต้นสูงเช่นยางนาสักหรือประดู่นะครับ แล้วก็แถวถัดมาซึ่งเป็นแถวที่2ที่3เป็นต้นไปเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นไม้พยุงนะครับปลูกสลับกับ ไม้ ที่มีลำต้นสูงนะครับ ต้นไม้ที่มีลำต้นสูงเนี่ยเหล่านี้นะครับจะคอยบังคับให้ ไม้พยุงนั้นมีลำต้นตรงนะครับนี่คือวิธีการที่2วิธีการที่3ก็คือว่า ถ้าอยากจะได้ไม้พยุงลำต้นตรงนะครับก็คือต้องปลูกทีไว้นะครับ แต่ว่าการปลูกทีในที่นี้นะครับ ก็ อาจจะทำให้ลำต้นเนี่ยนะครับ อาจจะมีการเจริญเติบโตช้าแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของความสูง ลำต้นตรงเนี่ยนะครับก็สามารถปลูกทีได้เพราะนั้นนี่คือ3วิธีการนะครับที่ถ้าหากว่าทุกท่านอยากได้ไม้พยุงลำต้นตรงนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่า ช่อง Endoo Farm Rak ได้นำเนื้อหาสาระดีๆมาฝากทุกท่านนะครับก็ ฝากทุกท่านนะครับถ้าชอบก็กดไลค์นะครับกดติดตามช่อง Endoo Farm Rak เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ